สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะมาบอกเกี่ยวกับอัปเดตนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาเดือนกันยาคมกันเลยนะคะ ว่าคนที่ไม่ได้เล่นในช่วงนี้เนี่ยตอนนี้มีอัปเดตอะไรมาใหม่บ้าง และอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็มีอะไรพิเศษมาบ้างค่ะ และสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะคะ ขอแอบกระซิบไว้ก่อนว่าคราวนี้เนี่ยมีชุดเซ็ตใหม่ให้ทุกคนมาได้จับจองกันด้วย แต่ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงลักษณะเป็นยังไงแล้วสวยควรที่จะตำควรจะซื้อหรือเปล่าเนี่ยก็มารอชมกันได้เลยค่ะ ถ้าเกิดทุกคนนะคะยังไม่รู้ว่าการอัปเดตเนี่ยอ่านได้ที่ตรงไหน เมื่อทุกคนเข้าเกมมาแล้วนะคะ ทุกคนสามารถกดคำว่า read update log ตรงนี้ได้เลยนะ หลังจากนั้นทุกคนก็สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะมีวันที่บอกเนาะว่าอัปเดตล่าสุดในวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง การอัปเดตวันที่ 23 กรกฎาคมวันนี้นะคะ พี่จะอ่านไปตามทีละหัวข้อเลย แต่ถ้าไหนที่พี่ข้ามแสดงว่าไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะคะ และสำหรับอันแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของรองเท้า Dear Dolly นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาสามารถปรับได้มากสูงสุดถึง 6 แบบ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 4 สีกันเลยทีเดียวนะคะ ในรองเท้าคู่หนึ่งจากปกติเนี่ยก็จะเปลี่ยนได้แค่ 2 สี อาจจะเปลี่ยนแค่รองเท้าที่เป็นเจ้าตัวข้างล่างกับเจ้าตัวถุงน่องได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนได้ถึง 4 สีกันเลยทีเดียว และอันต่อไปนะคะจะเป็น body ของเจ้าตัว Dear Dolly นั่นเองค่ะ ซึ่ง body อันนี้หรือว่าที่เราเรียกกันว่าคอเซ็ตเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ถึง 5 แบบกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือมีความสวยงามมากเป็นที่สุดเลย ต่อไปนะคะจะเป็น Sleeping Mask ค่ะ ซึ่ง Sleeping Mask อันนี้จะเป็นการ rework นะคะทุกคนจากแบบนี้ไปเป็นแบบนี้นะคะ ก็หลังจากที่ rework ทุกคนก็อยากได้กันมากเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันสามารถได้มาจากวงล้อนะคะ ไม่สามารถหาซื้อได้เนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการอัปเดตของกระเป๋าของเซต Summer Fantasy นะคะ ซึ่งกระเป๋าเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ 5 แบบแล้วค่ะ ถือในมือก็ได้หรือว่าจะสะพายก็ได้นะคะ ก็คือได้หลายแบบมากขึ้นค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยเนาะสำหรับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นเจ้าตัว Magical Boom Stick นะคะ ที่เป็นเหมือนไม้กวาดเนาะเราสามารถเปลี่ยนก้านสีของมันได้แล้วนะคะ จากปกติมันก็จะเป็นสีน้ำตาลไม่สามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้แค่ขนตรงที่มันเป็นปลายๆแต่ว่าตอนนี้สามารถเปลี่ยนได้แล้วค่ะ หรือว่าจะเป็นการลงสีเจ้าตัวดาบได้ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าตัวแวมไพร์คาวนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนสีได้มากยิ่งขึ้นจาก 2 ช่องเป็น 4 ช่องนะคะเพื่อนก็สามารถไปอ่านอัปเดตตรงนี้ได้เลยเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีบอกมาว่าตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตอะไรไงบ้างค่ะ และล่าสุดนะคะวันที่ 31 สิงหาเนี่ยก็ได้มีการอัปเดต Royale High มาใหม่ค่ะ รายละเอียดข้อมูลจะเป็นดังนี้เลย จาก passage แรกนะคะ ด้วยความที่เดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนกันยาแล้วเนาะซึ่งมันจะเป็นเดือนเกี่ยวกับอาการรณรงค์เรื่องของโรคมะเร็งในเด็กนะคะ การสร้างความตระหนักรู้ในโรคมะเร็งในเด็ก ดังนั้นเนี่ย Royale High นะคะ เขาจึงได้มีการจะทำงานเพื่อการกุศล นั่นก็คือจะมีเซตใหม่นะคะ ออกมาโดยที่จะมีคนดีไซน์ตามชื่อด้านล่างเลยค่ะ และสำหรับเซตนี้นะคะก็มีชื่อว่า The Goddess นะคะ of อะไรสักอย่างหนึ่ง something เนาะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันอ่านว่าอะไรนะ แต่ว่าสำหรับเซต Goddess เนี่ยเป็นเซตที่มีทั้งหมด 7 ชิ้น ซึ่งถ้าเราซื้อครบทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ เราอาจจะได้เป็นเจ้าของของ Magical Enchantress นะคะ ก็คือจะเป็นกระโปรงนั่นเองเนาะกระโปรงที่มันเคยแบบเป็นกระโปรงไม่ตรงปกนั่นเองคือเขาจะ rework มันนะคะ และภายในเซตนะคะก็จะประกอบไปด้วยคอเซ็ตรองเท้ากระโปรงนะคะ แล้วก็ถุงมือ แล้วก็จะเป็นโบเนาะ ตรงนี้ทุกคนก็สามารถมาอ่านได้เลยนะคะ ว่ามีชิ้นไหนอะไรยังไงบ้าง เมื่อกี้พี่ได้พูดไปใช่ไหมคะว่ากระโปรง Magical Enchantress เนี่ยมันจะถูก rework ซึ่งเงื่อนไขการ rework ของมันก็คือการที่ royalehigh นะคะสามารถขายเซต Goddess เนี่ยได้ครบ 1 ล้าน USD นะคะ ก็คือประมาณ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามันสามารถขายได้ยอดจำนวนนี้เนี่ยเขาก็จะทำการ rework Enchantress ให้นะคะทุกคนกระโปรงก็จะถูก rework คนที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะถูก rework โดยอัตโนมัติเลยค่ะ ซึ่งดังนั้นเนี่ยเราสามารถซื้อกระโปรงเนี่ยไว้ก่อนได้นะคะ เพื่อรอมัน rework แต่เราก็ต้องรอให้ยอดการซื้อของเซตใหม่เนี่ยถึง 1 ล้านเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมาเช่นมีทรงผม 2 ทรงผมนะคะที่มาใหม่ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์แพ็กสำหรับใครที่ซื้อ game pass เอาไว้ติดโน้ตนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน แล้ว Moonlight Goddess นะคะ กระโปรงนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ถึง 6 แบบกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีการแก้ไขในเรื่องของเวลาเราใส่แล้วมันก็จะดูเตี้ยๆใช่ไหมอันนี้ก็จะต้องลองไปใส่กันดูนะคะ ว่าสวยไม่สวยอะไรยังไง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปของอัปเดต royalehigh นะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงปลายเดือนสิงหาหรือว่าต้นเดือนกันยานี้นี่เองนะคะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเซตใหม่บ้าง แล้วใครนะคะที่อดใจไม่ไหว 20 วันนี้จะต้องรีบซื้อให้ได้เนี่ยคิดว่าจะซื้อเซตไหนแล้วใครที่ซื้อมาแล้วบ้าง ลองบอกความรู้สึกหน่อยสิคะว่าเซตใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยถูกใจเรามากขนาดไหนหรือว่าไม่ชอบอะไรตรงไหนบ้าง สามารถพูดคุยได้ที่ด้านล่างของคอมเมนต์เลยนะคะ ตรงใต้ description เนี่ยพี่ก็จะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ให้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ